มัมมี่ DIY
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะปุ๊กก็ออกกำลังกายเป็นวันที่7นะคะแต่ก็มีแอบเบี้ยวไป3วันนะคะเนื่องจากว่ามีกินเลี้ยง วันเกิดของหลานชายสุดที่รักนะคะ ก็เลยมาเริ่มใหม่วันนี้นะคะ ก็มา ออกกำลังกายซ่อมค่ะ วันนี้ก็ขึ้น เครื่องออกกำลังกาย10นาทีนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะไปทำงานกลับมาถึงบ้านก็ พักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะคะในการออกกำลังกายนะคะ ตั้งเป้าหมายว่าจะอยาก ลดลงเหลือสักน้ำหนัก60กิโลนะคะ วันที่เริ่มวันแรกอะค่ะ 64.7 นะคะ แม่ปุ๊กก็อยากจะเหลือ ให้น้ำหนักตัวเองเนี่ยเหลือสัก60กิโลนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดีบุคลิกที่ดีนะคะแล้วก็ใส่ชุดทำงานก็จะได้ มีบุคลิกที่ดีนะคะ เครื่องออกกำลังกายอันนี้ค่ะแม่ปุ๊กซื้อมาหลายปีแล้วนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ฝุ่นจับมาหลายปีมากนะคะก็เห่อแรกๆค่ะก็คงอาจจะเหมือนกับหลายๆคนนะคะเนาะที่ซื้อไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะจนน้ำหนักอะค่ะ พุ่งกระฉูดขึ้นมาตอนนี้นะคะแม่ปุ๊กก็เลย กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะด้วยอายุเราเยอะขึ้นการเผาผลาญพลังงานของเราก็ลดลงนะคะกินนิดๆหน่อยๆก็อ้วนแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราไม่ออกกำลังกายอะค่ะ มันก็น้ำหนัก สวิงขึ้นมาเยอะ ขึ้นเครื่องออกกำลังกายนะคะ10นาทีนะคะ เป็นระยะเวลาเป็นระยะทาง 3.6 กิโลค่ะ แคลอรี่เผาผลาญไป103นะคะเดี๋ยวจะกายบริหารต่อตาม ใน YouTube นะคะ เหงื่อซึมพอประมาณค่ะเพื่อนๆกำลังแบบ ได้เหงื่อ ซึมๆนะคะเดี๋ยวกายบริหารกันต่อนะคะ แม่ปุ๊กก็ search หา การออกกำลังกายใน YouTube ค่ะแล้วก็เต้นตามนะคะ อันนี้แม่ปุ๊ก search คำว่าออกกำลังกายเกาหลีค่ะก็ได้ เซตนี้มานะคะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้เต้นเร็วมากจนเกินไปค่ะแล้วน่าจะเหมาะกับ ที่แม่ปุ๊กก็จะได้ไม่เหนื่อยมากนะคะเพราะว่าถ้าเร็วเกินไปนี่ก็หายใจไม่ทันนะคะอันนี้ก็ค่อยๆทำไปหมุนแขนหมุนขาย่อเข่าย่ออะไรนะคะแต่ก็จะไม่แนะนำให้กับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะคะเพราะว่า ย่อตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ 20 กว่านาทีนี้ก็ย่อแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็แม่ปุ๊กก็ไม่ได้แบบย่อเยอะอะไรมากมาย เอาเท่าที่ได้นะคะ เห็นค่อยๆทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่มันเหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ โอ้ปวดมากๆเลยค่ะ ถ้าทำทุกวันนะคะแม่ปุ๊กว่าน่าจะได้ผลดีนะคะ ที่สำนักงานแม่ปุ๊กอะค่ะ มีการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะ และปีล่าสุดค่ะ ปรากฏว่า ค่าสุขภาพอะค่ะที่ตรวจเลือดเนี่ย แตะขอบบนหลายตัวมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอล ไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ แต่ว่ามันอยู่บนสุดแล้วนะคะ ทีนี้แม่ปุ๊กก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพไม่ออกกำลังกาย ไม่เริ่มทำอะไรสักอย่าง ปีหน้าอายุเราก็เพิ่มขึ้น สงสัยคุณหมออาจจะต้อง ให้ยามาแน่นอนเลยค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีบุคลิกที่ดีนะคะ เพราะว่าแม่ปุ๊กอะก็จะต้องทำงานที่ต้องเจอคนเยอะแยะอยู่นะคะ บางครั้งมันก็จะช่วยทำให้การประสานงานการทำงานอะไรก็เป็นในทางที่ดีค่ะ เต้นนะคะ เต้นตามไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณเซตนี้ค่ะ ประมาณ 25 นาทีค่ะ ทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะแม่ปุ๊กก็ตั้งใจมาก หายใจทันมั่งไม่ทันมั่ง ทำท่าผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ก็โอเคนะคะ แล้วก็มี รู้สึกได้เหงื่อได้อะไรก็รู้สึกสดชื่นดีนะคะ เข้าสู่การออกกำลังกายเซตสุดท้ายของเซตนี้แล้วค่ะ เซตนี้โหดมากนะคะ ขอบอกเลยทั้งแขนทั้งขาค่ะ เต้นเสร็จนี่เหงื่อหยดติ่งๆเลยนะคะ เริ่มยกขาไม่ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครเต้นได้จนถึงตั้งแต่ นาทีแรกนะคะ จนถึงนาทีสุดท้ายค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แม่ปุ๊กยังเต้นไปพักไปนะคะ ถ้าท่าไหนที่ทำไม่ทันหรือเหนื่อยเกินไปค่ะ ก็จะหยุดบ้างนะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถ้าหักโหมไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเกิด หายใจไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะ แย่เอานะคะ เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ เป่าปากแล้วค่ะแม่ปุ๊ก แต่ก็ต้องอดทนค่ะ เราต้องสู้ค่ะ เพื่อความหุ่นดีและสุขภาพดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เริ่มเป็นท่ารีแลกซ์แล้วค่ะ ในที่สุดแม่ปุ๊กก็ทำสำเร็จค่ะเพื่อนๆ ได้อยู่นะคะ วันนี้นะคะประมาณ 30 นาทีนะคะ ขึ้นเครื่องออกกำลัง 10 นาทีนะคะ ได้ไป 100 แคลอรี่นะคะ แล้วก็เต้นตามใน YouTube อีกประมาณ 25 นาทีนะคะ วันนี้ได้ออกกำลังกายแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวนะคะ วันที่ 24 25 26 27 28 29 1 วันนี้วันที่ 7 นะคะ ของการออกกำลังกายนะคะ แต่ก็แอบ ขาดไป 3 วันนะคะ เบี้ยวไป 3 วันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะผลเป็นยังไงนะคะ เมื่อครบ 1 เดือนนะคะ